อืม เออ พอผมเล่นผลยางผลประตูก็เป็นเผาไซบอกเหมือนกันไหม
I'm phenomenal. I got an arsenal. I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the
สวย skill F โดน นานๆทีโดนเนี่ย skill นี่ ตาย please เออ สู้โคตรจะนานใช้ skill รถสายฟ้าวาร์ปได้โมจิก็ใช้ skill รถสวนได้ โอเคครั้งนี้เองสวนไม่ได้ละแต่เองจะใช้อิเล็กโตรสวนมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาก็ตายก่อนครับ
I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
สวยสวย สวย สวย อ้อ และก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าหัวผลยางนะครับผมนะทุกคน โอเคก็ผลยางเนี่ยก็ปรับเป็นของ skill ใหม่นะ ปรับใหม่ทั้งหมดเลยทุกคนนะแรกก็จะเป็น skill การต่อยอย่างงี้เห็นปะ ก็เป็นต่อยเป็นหมัดยางยืดนะทุกคน แล้วก็ skill Z ก็เป็นอย่างนี้เลย นี่ การต่อยยางยืดทุกคน skill X ก็จะเป็นอย่างนี้การใช้ขาทุ่มพื้นนี้ ระยะก็ถือว่าประชิดนะทุกคน อันนี้ก็เป็นส่วน skill C นะเป็นการต่อยรัวอย่างนี้ นี่ ก่อนว่าข้างเท่นะทุกคนอันนี้ก็ skill F นะ skill มาใหม่เห็นปะ เพื่อชาร์จค้างก็จะมีเสียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันทำให้เราเนี่ยไปไกลมากขึ้นทุกคนไปการจับแล้วก็ไกล เป็นเหมือน skill ตาหรือไม่ก็ skill พุ่งนะทุกคนอะไรประมาณนี้
Okay.
อันนี้ก็เปลี่ยนเกียร์นะทุกคนเป็นเกียร์2นี่ ต่อยก็เป็นอย่างนี้เห็นปะ นี่ก็ cooldown ต่อยก็ถือว่าค่อนข้างนานอยู่นะทุกคนก็ skill Z กันเป็นอย่างนี้ คล้าย skill แบบแค่ปรับมาให้มันเร็วมากขึ้น ปุ๊บ skill 2กันเป็นอย่างนี้เป็นการ warp ไปแล้วก็ทุ่มนะทุกคน ก็ค่อนข้างเท่อยู่แล้วผมว่า damage ได้แรงด้วย skill C เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ซึ่งอันเนี้ย damage น่ะจะแรงนะทุกคน skill F ก็ คล้ายๆเหมือนเก่านะแต่แค่จะไวมากขึ้น ปะแล้วก็ไกลมากขึ้น อันนี้ผมก็จะเล่นเป็นสองหมัดมังกรหอกกระตาคุรี่นะทุกคน ถ้าจัดของผมเนี่ยผลยางแน่นอนครับสายผลอยู่แล้วนี่หมัดเลือดผลตั้น ส่วนของแต่งเนี่ยใช้เป็นแว่นโดฟานะแล้วก็โบตัดพวกสายผลอะไรประมาณนี้พวกเลือดเอเนจีว่าค่อนข้างดีนะสำหรับแว่นนี้แล้วก็บวกพวกความเร็วอะไรประมาณนี้ทุกคนว่าใช้ได้สำหรับเผานี่เผาใส่บล็อก
Okay.
เอาละครับก็มีประมาณนี้ก็ไปเริ่มได้ดีกว่าปาทุกคน มาเพื่อน บีบีคนนี้แล้วกันครับ เมื่อได้ผลสายฟ้าเสร็จผมมาครับ ผลผมกันสายฟ้า ยังจะทำอะไรเพื่อน นี่จะทำอะไรคิดจะลาดบียังไงล่ะ เดี๋ยวจะไปไหนมานี่ ดึง ขาด ต่อย UF อะ ฟุบ มาเนี่ยเพื่อนเองจะไปไหน โอ้ยสวย skill โดนเฉยเลย พลาด ยืนอยู่นิ่งๆทำไมฮะ skill สรุปคือไม่ตัดเคสว่างั้นเถอะ โอ้มีเปิดเคสได้เว้ย พลาดอีกอะ นึกว่า skill C จะ cooldown เสร็จแล้วทั้งที่ cooldown ยังไม่เสร็จ โอ้ตัดเคนนี่กันนะ epic แรงอยู่เพื่อน skill มันก็พลาดบ่อยเกิน สวย skill X ก็ cooldown อีกโอ้โห ต่อย เออ เฮ้ยกว่าจะตายได้แต่ละรอบ ด้วยการจุกที่เปะใจจริงๆเพื่อนบวกกับ skill มีพลาดเดี๋ยวเราคิด skill มีไม่พลาดเดี๋ยวเองก็ตายไปนานละ เชื่อมีว่าผลยางมันแรง แต่ก็เล่นยากอยู่ ว่าไง ผลประตูผลที่ผมโคตรจะเกลียด แล้วก็อยู่ดีโดนลูกหลงซูซุยเยอะเลย บุบ ผมลืมไปครับผมกันในนี่กันพวกอะไรวะ พวกปืน เบ่งสวยครึ่งหลอดใช้ได้ เบ่ง มีคนมาอีกแล้วผลสายฟ้าแต่เขาตีผมไม่เข้า เพราะผมนั่นผลยางผลประตูก็เป็นเผ่าไซบอร์กเหมือนกันไหม
เรียบร้อยฮะ
คือเสียค่าหัวแล้วก็ได้เหมือนกันเพราะมันนัวเกินไปพอมีคนมายุ่ง โอ้เพื่อนมา ต่อย ไม่ยะไม่ยะ เรียกว่าผลยาง skill C น่าจะไม่ตัดเข็นมันนั้นต้องรออันนี้แบบใช้ skill พลาดอะไรมาเนี่ย แต่เขาบอกใส่บอกนี่หว่าแล้วก็ลืมเปิดไอ้นี่ skill V โอเคเปิดละ สวยด้วยไป2,900
何
ผิดคนครับวันนี้ไม่ใช่ผลประตู มาเน่ซะเพื่อน ประตูมาละประตูมาละ เฮ้ย เอ็งจะไปไหน มันจะหนีอีก สวย skill F โดน นานๆทีโดนเนี่ย skill นี่ ตาย please หัวข้างหัวคืนนะล่ะต่อไปก็ตายเอง ไอ้ผลสายฟ้ามานี่ โอเค warp ได้อยู่ เองไม่รู้แล้วล่ะเพื่อนว่ามีนั่นกันสายฟ้า เกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุดแล้วก็เกือบโดนลาดด้วย ว่าไงเพื่อน นี่ไง อย่างนี้เลิกเปิดก่อนได้เปรียบไหมนั่นแหละสิ่งที่พี่กำลังจะทำ เบ่ง โอ้โมจิ ดึง โอ๊ย หน้านี้ สวน skill ได้ เบ่ง สวยเกือบแล้วครับ ขอแค่ไปโดน skill X ของไอโมจิพอก็รอแล้วไปกับ skill V โดนหมุนอีกอะ โม่เป็นการต่อที่ปิกดีแล้วก็ตอนมีดึงเองก็สวนได้ทุกรอบ โว้ว ดึง ไปดึงมอนอีกก็ขอ เดทฮะ ตายไม่ตาย ตาย โอ้ย ผลจ่ายฟ้าวาบ ตาย กว่าเองจะตายได้ สู้โคตรจะนานใช้ skill แล้วสายฟ้า warp ได้โมจิก็ใช้ skill แล้วสวนได้ โอเคครั้งนี้เองสวนไม่ได้ละแต่เองจะใช้อิเล็กโตรสวนมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาก็ตายก่อนครับ มาเพื่อนแต่สารทับสามไม่รู้มาจากที่ไหน ปุ๊บดึงไป มาเลยจ้ะเพื่อน skill สวย มีผลยางนะเพื่อนมันกันนี่ปืน skill พลาดอีก ได้ผลสายฟ้าก็ยุ่งอะไรนักหนาเนี่ยทั้งที่3 ทับ 3ก็ยังยุ่งอีก ว่าพีพีคนนู้นดีกว่าสายฟ้ามายุ่งอีก
กวนตีนขมับแม่ง
ฮัลโหลเพื่อน อยู่เองบักว่างั้นเถอะโมจิ ไอจะพีพีไหมมา ต่อยไป skill พลาดแล้วก็โดนสวน โอ้ยโดนสวนอีกแล้วโมจิมันสวนได้ทุกรอบเลย โดน skill อยู่ก็สวนได้โมจิ จะเป็นผลที่น่ากลัวจริงๆ อุ๊ยเกือบโดนระเบิด โอ้ เกือบตาย โมจิสวนได้ทุกรอบเลยแล้วเนี่ยโคตรแรงแต่เข้า3 ทับ 3แล้ว อะไรเพื่อนมา พลาดครับ ปุ่งสวย ผมต้องเล่นต่ออยู่ เกือบดีนะไปแดบไปข้างหน้า สวยสวย สวย สวย อ้อ สวยครับเขาตาย ด้วยสิ่งที่คล้ายๆคอมโบ <laughs> มั้งน่าจะเป็นต่อนะทุกคน โหดเหมือนกันนะเนี่ยผลยางก็ถึงแม้จะเล่นยากนิดหน่อยนะทุกคนแต่แรกก็เมื่อกับ damage ที่ถือว่าค่อนข้างแรงไงปะผมว่าผลยางเนี่ยน่าเล่นคู่กับเผ่าไซบอร์กได้ดีสุดละเพราะ skill C stun แล้วต่อด้วยเผ่าไซบอร์กไง C ยางเนี่ย stun ค่อนข้างนานแล้วเผ่าไซบอร์กรัวๆศัตรูก็โอกาสตายสูงนะครับโดนอย่างนี้เปิดเค้นไม่ได้อะ
Wow!
แล้วแต่จังหวะด้วยต้องมือค่อนข้างไวอยู่ในคน ตอนนั้นดึงหอกระตักลีมานะ เอาละครับก็มีมาได้สลับล่าผลยางนะทุกคนก็ใครชอบคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผม ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย